สวัสดีครับหมอลำพาไปเพลิน channel น้องนาวาฟ้าสกล เสียงวิหคนะครับ หลายคนคงรู้จักน้องนาวาแล้วนะ เห็นตามเวทีหมอลำเสียงวิหค แล้วก็เห็นน้องเนี่ยได้โชว์ความสามารถนะครับ สมัยนี้เนี่ยเด็กที่มีความสามารถบอกได้เลยว่าถ้าเกิดผลักดันดีๆนะแล้วก็คอยสนับสนุนส่งเสริมน้องเนี่ยน้องก็จะเป็นเด็กที่มีคุณภาพนะครับ คอยแต่งแต้มสีสันให้กับชีวิตของเยาวชนเหล่านี้ เยาวชนรุ่นใหม่ไฟแรงเหล่านี้นะครับ ก็จะเป็นอนาคตของชาติได้นะ ไม่ว่าเธอจะเก่งในด้านไหนก็แล้วแต่นะครับ เธอต้องได้รับการเรียนรู้ที่ดีจากผู้หลักผู้ใหญ่นะ อย่างพ่อนกพงศกรนะครับ รูปที่แอดให้ดูตรงนี้ก็คือรูปพ่อนกกับน้องนาวาฟ้าสกล พ่อนกเสียงวิหคเนี่ยนะครับ ก็ได้แตะไหล่น้องนาวานะ ประมาณว่าเหมือนลูกชายคนหนึ่งนะครับ รักและจริงใจ พร้อมที่จะดูแลน้องนาวา แล้วก็ปั้นให้น้องไปให้ไกลนะครับ น้องนาวาก็ได้กล่าวนะว่าสักวันผมต้องเก่งเหมือนพ่อจ๋าให้ได้ ขอบคุณพ่อนกที่ให้โอกาสผมนะครับ ผมจะทำให้เต็มที่และจะเชื่อฟังทุกคำที่พ่อนกสอนครับ เพื่อเอาไปพัฒนาให้ดียิ่งขึ้นนี่ก็คือคำกล่าวของน้องนาวานะครับ เด็กตัวแค่นี้โอ้โหทำไมความคิดทัศนคติมันถึงยิ่งใหญ่เหลือเกินนะ เก่งกว่าผู้ใหญ่บางคนซะอีกนะครับ <laughs> ผู้ใหญ่บางคนนะ ไม่ได้เหมารวมอ่ะเรามาพูดถึงเรื่องของอนาคต ถ้าให้วิเคราะห์นะครับ บอกได้เลยว่าน้องนาวาไปได้ไกล ถ้าน้องเชื่อฟังคำสอนของพ่อนกพงศกร เพราะว่าผู้ชายคนนี้นะครับบอกได้เลยว่าสอนด้วยความจริงใจ และก็สอนจากประสบการณ์ตรง ประสบการณ์จริง ได้เรียนรู้นะครับ เราเนี่ยบอกได้เลยนะ ถ้าเกิดเราอยู่ในจุดที่เหนื่อยล้าหรือท้อเนี่ย ให้ดูพ่อนกเป็นตัวอย่าง ให้ดูผู้ชายคนนี้เป็นตัวอย่าง เพราะผู้ชายคนนี้เนี่ยเขาพัฒนาตัวเองทั้งเรื่องศักยภาพ แล้วก็เรื่องของงานของเขามาโดยตลอด ใครจะไปว่าเขาไม่ได้ เพราะเขาลงมือทำในทุกย่างก้าว การที่เขาลงมือทำเขาก็สามารถที่จะประสบการณ์จริง ประสบการณ์ตรงมาสอนแล้วยิงตรงไปให้กับเด็กที่ยังไม่มีประสบการณ์ได้นะครับสำหรับเด็กน้อยนาวาฟ้าสกลก็ไม่น้อยแล้วเนาะก็ต้องโตตามวัยต้องพัฒนาการขึ้นเรื่อยๆนะครับในเรื่องของศักยภาพ การพัฒนาการอายุนะเพราะว่าน้องนาวาต้องรับบทเป็นพระเอกในอนาคต การที่น้องนาวาเนี่ยได้เรียนรู้จากการแสดงตั้งแต่วัยเยาว์นะครับวัยเด็กน้องต้องได้รับการฝึกฝน ต้องเรียนรู้ในฐานะนักแสดงหมอลำต้องรับเล่นได้ทุกบทบาทนะครับทำให้คนดูเนี่ยทัดใจแล้วก็เข้าถึงคนดูได้อย่างชนิดที่แบบว่า คนดูสามารถพูดถึงได้ แล้วน้องปรากฏตัวเนี่ยน้องสามารถเรียกฟ้าเรียกฝนได้อย่างดีนะครับเรียกได้ว่าเป็น ตัวดึงกระแสที่ดีนะพ่อนกเขาก็ผ่านตรงนี้มาเขาก็เอาวิชาที่เขาได้เรียนรู้จากประสบการณ์จริงเนี่ยมาสอนน้องนาวาอีกทีหนึ่งนะครับจนน้องนาวาได้ออกมากล่าว แล้วก็ บอกกับพ่อนกเลยนะครับ ว่าสักวันผมต้องเก่งเหมือนพ่อจ๋าให้ได้ ขอบคุณพ่อนกที่ให้โอกาสผมนะครับ แล้วก็ผมจะเต็มที่แล้วก็จะเชื่อฟังทุกคำสอน นี่คือเด็กที่พัฒนาเด็กที่เจริญ แล้วก็เด็กที่ไม่ทำตัวเป็นน้ำ เต็มแก้วครับ เราขอชื่นชมนะกับน้องนาวานะครับ เพราะว่าถ้าให้วิเคราะห์จริงๆ ก็บอกเลยว่าเด็กคนนี้ไปไกลแน่นอน เพราะว่าน้องเนี่ยได้รับคำชมมากๆสำหรับการแสดงนะครับ แล้วก็น้องเนี่ยได้พัฒนาตัวเอง ได้รับฟังผู้หลักผู้ใหญ่นะครับ แล้วก็ได้ ยอมรับในสิ่งที่ตัวเองขาด หรือมีข้อบกพร่องอะไรก็ตามแต่นั้นน้องสามารถที่จะ เติมเต็มในเรื่องของคำสอนของผู้ใหญ่เหล่านั้นนะครับ มา ใช้ ให้เกิดประโยชน์แก่ตัวเอง แล้วก็พัฒนาตัวเองให้ไป ให้ถึงจุดฝั่งฝันที่สูงที่สุดที่น้องจะทำได้นะครับ ถือว่าน้องเก่งมากๆเลยน้องนาวาฟ้าสกลนะครับ จับตามมอง ผู้ชายคนนี้ให้ดีๆนะครับ น้องนาวาฟ้าสกลเนี่ยจะสร้างผลงานที่ดีให้กับ พวกเรานะครับ ได้รับชมผลงานของน้องคนนี้กัน โอเค วันนี้ขอแค่นี้ก่อนแล้วกันเดี๋ยวเจอกันใน EP ต่อไปครับ สวัสดีครับ